มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เช็คเงินเยียวยาเกษตรกรค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นวันแรกที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกสนะคะ ได้เริ่มดีเดย์จ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโครงการประกันราคาข้าว ตามที่กระทรวงพาณิชย์นำเสนอให้คณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.พิจารณาเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน จนล่าสุดนะคะ บอร์ดธกส.ได้อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาภายใต้กรอบวงเงิน เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสามเอ็ด ล้านบาท และค่าใช้จ่ายธกส.จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดหกสี่ ล้านบาทนะคะ ล่าสุดค่ะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดเผย ว่าสำหรับการจ่ายเงินส่วนต่างข้าวปีที่สามนะคะ เงินที่เกษตรกรจะได้รับมี สาม ก้อนก็คือ หนึ่ง เงินก้อนที่หนึ่ง เงินส่วนต่างงวดที่หนึ่งและสอง กับงวดที่สามบางส่วน ได้จ่ายให้กับเกษตรกรไปแล้ววงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนงวดที่สามที่เหลือได้จ่ายให้ครบ ซึ่งได้เริ่มจ่ายไปเมื่อวานนี้ โดยจ่ายงวดที่ค้างอยู่ห้างวดพร้อมกันก็คือ งวดที่สามบางส่วนและงวดที่สี่ถึงเจ็ด รวมเป็นเงิน หกหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนงวดที่แปดจะจ่ายวันที่ สิบสี่ ธันวาคมเป็นเงิน สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ และงวดที่เก้าถึงสามสิบสาม จะทยอยจ่ายทุกเจ็ดวันจนครบ จนถึงงวดสุดท้ายคือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เงินก้อนที่สอง เงินในมาตรการคู่ขนาน ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเฉพาะ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ เช่น เก็บข้าวเอาไว้ในยุ้งฉาง เป็นเวลา ห้า เดือน เพื่อไม่ให้ข้าวออกสู่ตลาดมากจนเกินไป ช่วยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือสหกรณ์เก็บไว้จะช่วยตันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และช่วยเหลือดอกเบี้ย ถ้าสหกรณ์เก็บข้าว สิบสอง เดือน ช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าโรงสีเก็บข้าว หก เดือน จะช่วยดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เพื่อไม่ให้ข้าวออกสู่ตลาดมากจนเกินไป และไปกดราคาข้าวในตลาดค่ะ เงินก้อนที่สาม เงินช่วยค่าบริหารจัดการหรือว่าปรับปรุงคุณภาพข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อครัวเรือนนะคะ สูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาท โดยจ่ายวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป เป็นเงิน ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดเจ็ด ล้านครัวเรือนค่ะ สำหรับแผนการดำเนินการโอนธกสมีดังต่อไปนี้นะคะ วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ ทุกสาขาในสังกัดจำนวน เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบห้า ราย รวมเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดยี่สิบสาม ล้านบาทนะคะ วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัดจำนวน เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันห้าสิบ ราย จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันสามสิบเก้าจุดสามเก้า ล้านบาทค่ะ วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัดจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปด รายนะคะ จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบแปดจุดสี่ ล้านบาทค่ะ วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัดจำนวน หกแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ราย จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าแปด ล้านบาท วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทุกจังหวัดจำนวน หกแสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบห้า ราย จำนวนเงินนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปดจุดหกสอง ล้านบาทค่ะ รวมทั้งสิ้น สามล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพันเก้าสิบเก้า ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ หกหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดจุดแปดหก ล้านบาท เยียวยาธกสโอนสามารถเช็คได้เลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ